ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีคลิปนึงนะครับไม่ลงนาน ห่างหายไปนานเลย <laughs> วันนี้จะมา ลุ้นดูครับว่า เขาส่งอะไรมาให้เนาะ ก็นานมากแล้วไม่ได้รับ พระ เดี๋ยวเรามาแกะ ดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นหลวงปู่อะไร หนักมากเลยครับ เรามาดูกันข้างในเลย หลวงปู่อะไร ห้าลุ้นนะครับห้าลุ้น หลวงปู่ พยัคฆ์พันล้านหลวงปู่บุญมาโชติธมฺโม สำนักเขาแก้วทองนะครับ อำเภอไม่ใช่ อำเภอ เขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีพ.ศ. 2564นะครับผมซีลมาอย่างดีนะแก นะครับนี่ก็ รู้สึกจองไปนานแล้วนะครับ จองไป 5ลุ้นนะครับผม ครับ ก็มีแต้ม ผมสังเกต ต้องใส่แต้มทุกอัน นี่ครับ พยัคฆ์พันล้านมาดูกันข้างในเลยว่า จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวผมกล้อง ครับมาดูรุ่นแรก แกะรุ่นเลยนะครับไม่รอช้า นี่เลย ปู่บุญมา ปู่บุญมานี่สายเหนียวนะครับผม ท่านใดชื่นชอบ ก็ อย่าลืม หาเก็บสะสมได้นะครับผมเปิดมาลุ้นดูนะครับ ข้างในจะสวย งามมากเลย เห็นจาก ในภาพแล้ว เนื้อนี้นะครับ รายการที่เท่าไหร่นอ รายการที่47นะครับ การที่47ผมไม่มีใบรายการดูด้วยแบบเป็นเนื้ออะไรน่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม ดูไม่ผิดทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำนะครับผม คมชัดนะ ผมถ่ายกลางคืนนะ มองไม่ค่อยเห็นนะ หาแล้วครับก็ผ่านไปหนึ่งลุ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูลุ้นต่อไปนะครับผม แกะเลย ไม่รอช้า ผมก็อยากชมเหมือนกันว่าได้ เนื้ออะไรบ้าง นี่นะครับลุ้นที่สอง มาเลย คึบ ทองฝาบาทนะครับทองฝาบาทลงยา ทองฝาบาทลงยาจีวรขอบแดงครับสวยครับสวย นะครับ เลขรู้สึกจะเป็น115นะครับโค้ด ต่อโค้ด ศาลาด้วยนะครับ นี่นะครับ คมชัด ลงยาจีวรครับขอบแดง ข้างบนสีน้ำเงินนะครับผม ผ่านไป2ลุ้น มาลุ้นที่3เลยนะครับ ไม่รอช้าครับผมแกะเลยนะครับ หลวงปู่ สวยทุกรุ่นสวยทุกองค์นะครับ บารมีหลวงปู่ก็ มี เขาเรียกอะไรประสบการณ์แทบทุกรุ่นนะ ฟึบฟึบฟึบโอ้ย เหรียญนี้สวยงามมาก สวยงามตรงไหนล่ะ ดูพื้นหลัง กนกแดง รายการที่เท่าไหร่40รายการที่40หมายเลขโค้ด ดูเลขโค้ดก่อนครับ โค้ดอะไร2 2อะไร เดี๋ยวผมเอาเช็คกล้องส่อง อย่าบอกนะเลขตอง288นะครับ288 288นะครับ นะครับ288เลขสวยครับ18นะครับ ขาขายร่ำรวยนะครับเลข8รวมกันแล้ว <laughs> อยู่ที่ความเชื่อเนาะครับ มาดูรุ่นที่ 4นะครับรุ่นที่4แต่เหรียญนี้สวยครับรุ่นเมื่อกี้ ครับ พื้นเขียวเนี่ยหายาก ดูแล้ว นะครับ รุ่นที่4นะครับ รุ่นที่4เลยนะครับผม เป็นเนื้ออะไร เนื้อ ทอง ได้สีแดงนะครับคราวนี้สีแดง ทำได้สวยงามมากเลยนะครับเหรียญหลวงปู่ เพิ่งเห็นเหรียญที่สวยขนาดนี้นะครับนี่ ดูดีครับ ลงยาพื้นแดงขอบ ทอง น่าจะเป็นชุบทองนะครับผมชุบกระไหลทอง รายการที่34ที่ผมเข้าไปหาดูใบรายการ หมายเลขโค้ดตอกที่อะไร เลขโค้ดก็เห็นเลข1 1ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแกะตรงนี้ออกมาหน่อย ก็จะได้เห็นเลขโค้ดนะ นี่ บอกว่าตองหนึ่งนะ เลขอะไรเลย ดูให้ชัดทีนะครับ เกือบ1 2 3ไม่ใช่เนาะ เป็น1 6 7นะครับ167ถ้าเป็น168ก็สวยเลยนะครับ กระไหลทองนะครับสวยงามมากเลย คมชัดเลยนะครับ ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้นะครับ ให้ดู ด้านข้างนี้จะเป็นเสือคู่เลยนะครับ เสือเหมือน เสือคาบดาบ เหมือนเรือนหลวงปู่พัดนะครับ ครับ มาดูรุ่นที่ 5นะครับ นี่5เลยแกะ จะได้รุ่นอะไร นี่นะครับ แกะออกมาแกะให้ชมหมดเลยนะครับ ผม เอามาลุ้นนะครับลุ้น เนื้อลุ้นความสวยงามนะครับ ได้ อะไรก็เก็บนะครับ มาดูลุ้นสุดท้ายเลย นะครับ เนื้ออะไร ผมว่า เหมือนอัปปาก้าเลยแต่ ดูขอบตัด รายการที่17เนื้ออะไรครับ147ครับ เลขโค้ด ก็สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช่เนื้ออัปปาก้า เดี๋ยวผมส่องดู ไม่ใช่เนื้ออัปปาก้าก็จะเป็น อาบเงินนะครับอาบเงินลงยานะครับ หมายเลขโค้ดก็147นะครับ อาบเงินลงยา น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมหา ดูใบรายการอีกทีนึง ก็ ให้ ชมไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ นะครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวใส่มือให้ดู หลวงปู่สายเหนียวนะครับ หาติดตัวไว้บ้างนะครับผม5 เหรียญครับผม5รุ่น ครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไฟด้วย มานี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ